เราจะมาจับปูหาปลากัน
ลึกมาก
กด subscribe and sharing ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ชิลีนะชิลีไม่ทำหมอไม่บอกเหรอ ชิลีเราวันนี้มาไหนมาไปไหนครับ
ไปที่มีอึควาย
เออควายเหรอ โอ้โหคนเยอะมากเลยอ่ะ เด็กๆเต็มเลย เย้สวัสดีครับ สวัสดีครับ How are you doing man? Good. How are you?
เดี๋ยวดิฝากให้หน่อย
สวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห เฮ้ยสวัสดีครับโอ้โหเฮดิสันโอ้โหสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับโอ้โห
วันนี้นอกจากปาร์ตี้วันเกิดแล้วเราจะมีจับปูหาปลากันนะครับ
เราจะไปหาปลาหาปูนะครับ
วันนี้นะคะเนื่องในโอกาสเป็น birthday ของพี่ชิโน่กับน้องนนท์นะคะ เราก็เลยชวนเพื่อนๆมา Ginger Farm กัน วันนี้เด็กๆจะมาเรียนรู้วิถีชีวิตแบบชาวนานะคะ
พี่ชิโน่กับน้อง
เราจะมาจับปูหาปลากันดูซิใครจะหาปลาจับปูได้
โอเค พร้อมกันหรือยัง
เฮ้ย what? ทีมนน so many people อ่ะ
Hey, younger, younger.
Oh, younger, okay.
Younger is okay, it's fine.
Younger.
พร้อมจับปูหาปลาหรือยัง
Yeah.
รู้จักปูไหม
มาดูปูกันดีกว่าว่าหน้าตาเป็นยังไง
โอ้ ปูใหญ่มากสิ
แล้วก็จับปูใช้สองนิ้วจับตรงนี้ ปูตัวนี้ตัวผู้ตัวเมีย
<laughs>
ทำไมถึงตัวผู้
ดูยังไงดู
อ๋อมันมีซิกแพคโอเค ดีมากลูก
มันมี six pack
ไม่ใช่แปดเลย
เป็นเป็นความรู้ใหม่สำหรับคุณครูเนาะมันมีซิกแพคนะโอเค
<laughs>
ดูตรงนี้ได้นะครับ ดูตรงนี้ มันจะเป็นแหลมแหลมแบบนี้คือตัวผู้
ตัวเมีย
Male and female
ตัวเมีย
ผู้หญิง ทีนี้เรามารู้จักหัวหน้าทีมกันก่อน ทีมชีโน่ทีม หัวหน้าทีมคือ ลุงวันนะครับ
ลุงวันเย้ลุงวัน
ทีมนนทีม ลุงสมิงนะครับ
ลุงหมินน่ะ
โอเคพร้อมยัง
พร้อมหรือยังครับ
พร้อม go
Go.
ดูรูรูเป็นยังไงต่อไปเราต้องหารูแบบนี้ให้คุณลุงนะ
ลึกมาก
หาปูเลยหาปูเลยเร็ว โอ้โห Oh, she good one. Here, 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 here. Oh my God, good one.
วันนี้นะคะ เด็กๆสนุกมากแน่ๆ พาลูกๆมาเรียนรู้วิถีชีวิตชาวนากันอีกแล้ว วันนี้เอาเพื่อนๆเด็กฝรั่งมาเต็มเลยนะคะ <laughs> วันนี้ลูกแม่เยอะมากบอกเลย เพราะว่าเอา เพื่อนๆชิโน่มาด้วยค่ะ เพราะว่าพี่โน่จะครบแปดขวบแล้วนะคะ นี่ก็คือแก๊งเขาที่จะมาจับปูหาปลากันในวันนี้ นอกจากจะจับปูหาปลาแล้วนะคะ ยังต้องจับปูใส่กระด้งอีกด้วยค่ะ
Wait, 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 what? หาได้ไหมมีมีมีเยอะไหม ทำไมไม่มีเลยอ่ะ
อันนี้อะไรเหรอ
จับปลาเราจะหาปลากันในนี้ โดยใช้มือเปล่านี่แหละจับพร้อมนะพร้อมนะจับปลาเราใช้มือจับจับให้ได้เยอะสุดใส่กระป๋องของตัวเอง ทีมนนท์กระป๋องสีดำทีม
ชิโน่
ทีมจีโน่กระป๋องสีเขียว จับปลาได้ใส่กระป๋องใช้มือล้วนๆเราใช้วิธีโบราณ พร้อมไหมโอเคเลย
One, two, three, go!
เออเอาเลยเลยเลย go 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 go
ลงมาเลยจับเนื้อจับเลย
ลงไปเลยลงไปเลย
เฮ้ว้าวโอ้ ส่งตัวเลยเย้เก่งมาก
เอาละ
จับเลยจับเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จับหัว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 เฮ้ยหัว เออ เย้ พี่ชาย
เอาจีโน่เลยทีมจีโน่ด้านนี้
ทีมชิโน่เฮีย
ทีมจีโน่มาก่อนเลย เอาทุกคนทุกคนเดี๋ยวเราไปแล้วนนทีมนนทีมเลยเร็ว
โหสกุลเป็นยังไงบ้าง สนุกไหม
เอาเด็กๆ
อ่ากินขนมลูกเด็กๆ กินขนมไหมอาชิลี่
ไม่
เอามะม่วงไหม
มะม่วง
มะม่วงใช่ไหมคะ ชอบที่สุดก็คือ
มะม่วงสวนไม่เอา
โอ้โห ตรงนั้นเลย
อ่ากินขนม
One one bite one bite one time yeah one time Holy crap โอ้โห Can you do that? I show you I can do it. Come on. Do it นะชี้นะ
One more, one more, one more, one more.
โอ้โหชิโน่ What is that? Ice Man. I never see it. Ice Man.
Jelly Angel.
Oh, strawberry. Happy birthday
To you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. You I'll give it to you.
Yeah.
Birthday ค่ะ
Happy birthday.
เป็นเด็กดีนะนนท์เป็นเด็กดีนะลูก โอเค one two smile.
Oh my God. Hit the guys! Hit the guys! Oh! Hit the guys! Oh! Oh no!